สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องแม่โจ้กกอกนะคะ สายบุญมาแล้วนะคะ อะไรนะเขาเรียกอะไรนะน้องใบบุญนะคะ
โอ้ไม่ทันเลย
น้องใบบุญมาแล้วนะคะ
เร็วมากเลยอ่ะ
ลุงนะคะลุงถอยรถเข้าบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ ครับ
ลุงเข้าบ้านแล้วนะ น้องใบบุญนะคะใบบุญมาแล้วนะคะ มาแล้วลุงพาใบบุญกลับบ้านแล้วนะคะ เข้าบ้านแล้วลุงเข้าบ้านไปแล้วนะคะ ลุงมาแล้วนะคะ ลุงถอยรถเข้าบ้านนะคะลุงถอยรถเข้าบ้านอยู่นะคะ
แล้วลุงกลับมาเร็วมากเลยอ่ะ
ลุงมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ
ประตูรีโมท
ประตูรีโมทนะคะ ต้นฮักบอกประตูรีโมทนะคะ ลุงมาแล้วค่ะ
กระเป๋าเจ้าบาท
ลุงกับป้ามาถึงบ้านแล้วนะคะ
กระเป๋าคอยอ้า
เอาเงินล้านอยู่นี่ไหน
อ๋อ
มาปิดให้คอยแน่
รถก็มารับของอยู่พอดีนะคะ
เงินล้านอยู่นี่แม่นบ่
โอ้ยเงินล้านอยู่หันเด้
เป็นหลักฐานเด้อคลิปนี้คอยบ่ได้จกเอาเงินเราเด้อ
อ จ้าที่พูดที่ให้คอยแมันบ่
ครับผมมาฮอดบ้านแล้วครับ
จ้า
ถึงบ้านแล้วนะคะฮอดบ้านแล้วนะคะ มีป้ามีสิทธิ์ปากแปรนะคะลุงเจมมี่นะคะ
กิมเอาอะไรมาฝาก
แล้วก็ใคร
เอาเอฟซีจะไปนะเขาบอก
โอ้นะคะน้องโอ้นะคะ แล้วก็
อ๋อไป
ผู้พันนะคะ ผู้พันด้วยนะคะ ผู้พันแถวบ้านนอกเขาด้วยนะคะ
โอ้ลุงทางบ้านนอกเข้าไป
ออกจาก
ประตูรีโมท
เพลงเนี่ยเนาะ
ปิดแน่นอนเลยอย่างนี้
ลืมเจ้าของไม่อยู่
ไม่แต่คนลืม
ใครไลฟ์สดโดนแน่นอน
มีเสียง
เจ้าเปิดเพลงไหนครับ เจ้าของรถซื้อไปไหน
นั่นไง
ทองแล้วเอาทอง เอาข้าวต้องร้องเพลงดังให้กลบเสียงของดนตรี
ค่ะ
ลุงก็มาถึงแล้วนะครับ
ใช่ค่ะลุงมาถึงแล้วนะคะ
พูดเสียงดังๆนะตอนนี้ทุกท่านที่รับชมช่อง
ลุงยังไม่ลงจากรถเลยนะคะ แต่ทุกคนลงรถหมดแล้วนะ คนอื่นลงรถมาหมดแล้วนะคะ
จากหลังบ้านไหนแม่
ได้อะไรมาเนาะ
โกหกตาใสเลยนะ
นอนเพิ่ง
ลูกจิ้มห่ออะไรมาครับ อ๋ออาหารที่
นะคะออเดอร์ก็ขึ้นรถแล้วนะคะ ขนาดป้าแบบลุงไม่อยู่บ้านนะคะออเดอร์มาแบบรัวๆเลยนะคะ ออเดอร์เยอะมากเลยนะคะ ขนาดลุงกับป้าไม่อยู่นะคะ
ช่องโกโก้ไลท์ด้วยนะครับ
ขอบคุณที่ประเทศยัง
แม่เจ้าขึ้นไล่แม่มันมีอย่างก่อน
แม่เป็นไง
แล้ว
จะมาหาเรื่องคอยว่าพี่หยัง
เออเจ้าเห็นถ่ายคลิปกับผัวนางบ่วออีหยังก่อนอีหยังก่อน
เขาก็จีบกัน ก็จีบกันออกสื่อเข้าใจปะ
อันนี้เจ้านางบ่วอออกคลิปอันนั้นกับผัวเจ้าเจ้าจะมีประเด็นอีหยังก่อนคอยว่าอะไรเขาไปเบิ่งดอกคอยเห็นมันโซ่จนหนาปีนคอยไหม
ไปเบิ้งแม่เพิ่มยอดวิวแล้วเขาก็บอกต้องกลับไปเบิ้งเอง
เบิ่งเองคือเก่าแล้วเจ้าเป็นอีหยังก่อน เจ้าเป็นอีหยัง
เป็นยูทูบเบอร์ว่างสิ
บอกกันนะบอกกันนะ
แล้วไม่อย่าง
คนนี้รู้สึกว่าออกจากโทรศัพท์มากเลยนะ
ออเดอร์เต็มเลยนะคะออเดอร์รัวๆนะคะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปนี้ขอสั้นๆนะคะ ลุงมาถึงบ้านแล้วเรียบร้อยนะคะ ลุงป้ากลับถึงบ้านเรียบร้อยค่ะ